สวัสดีครับ ผม Galaxy ที เอช นะครับ วันนี้เรามาสอนทำปกคลิปกันนะครับ โอเค ขั้นแรกก็โหลดแอปวาดรูปอะไรก็ได้มาสักอย่างหนึ่ง คลิปน่าจะสั้นไปหน่อยเพราะไม่มีอะไรทำ อุ๊ย มันคืออะไร และก็สร้าง สร้างสร้างขนาดเท่านี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็ โอเค นั่นแหละ แล้วก็วาดรูปอะไรก็วาด ไม่รู้จะวาดอะไร พอวาดเสร็จแล้วก็ ก็ ก็โหลดรูปไปเลย อืม โหลดไงวะ โอเค ไม่ต้องสนหรอก แล้วก็กดแคป เพราะทำไม่เป็น พอแคปเสร็จ กดไปตรงไหนก็ได้ แล้วก็ทิ้งขยะไปให้เพื่อน แล้วก็มาตัดขอบ โอเค พอตัดขอบเสร็จ แล้วก็กด รอให้มันโหลดเสร็จก่อน แล้วก็กดค้างไป แล้วก็กดบันทึกภาพ แต่ แต่ต้องมีแอป วาย ที Studio ก่อนนะครับ แอปเนี่ย แอปเนี่ย ต้องมีก่อนนะครับ ถึงจะทำได้ แล้วก็ไปใน YouTube อุ๊ย เออ นั่นแหละ แล้วก็กด อัปโหลดวิดีโอ แล้วก็ลงคลิปอะไรไปก็ได้สักอย่างนึง แล้วก็ไม่ต้องตั้งอะไรทั้งนั้น กดเป็นส่วนตัว โอเค แล้วก็ถัดไป แล้วก็ลงคลิปไปเลย รอให้มันโหลดเสร็จก่อน รอแป๊บหนึ่ง รอมันโหลดเสร็จก่อน โอเค พอโหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปใน วาย ที Studio แล้วก็ อยู่ไหนวะ กดเข้าไปในวิดีโอ แล้วก็กดเข้าไปในคลิป แล้วก็กดไปตรงรูปดินสอ แล้วก็มาตั้งชื่อ แล้วค่อยปรับเป็นภาษาหน้าทีหลัง โอเค พอตั้งชื่อเสร็จเราปรับเป็นสาธารณะเสร็จแล้วก็ ปรับไปนี่ด้วย อุ๊ย กดผิด แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็กดเข้าไปตรงดินสอตรงข้างรูป แล้วก็กดไปตรงภาพขยับขนาดย่ออะไรนั่นแหละ แล้วก็มาเลือกรูป แล้วก็ แป๊บหนึ่งกดออกไม่ได้ แล้วก็กดเลือก แค่นี้ก็มีปกคลิปละ โอเคครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ